อะแฮมอะแฮม ก่อนที่จะเข้าไปดู อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และอย่าลืมไปกดติดตามเพจสมเกียรติกันด้วยล่ะ พร้อมแล้วก็เข้าไปรับชมกันเลย
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับ Roblox นั่นเอง วันนี้เราอยู่ใน map ของ เวลาน้ำชาบุฟเฟ่ขนมหวานนั่นเองนะคะ ก็คือ Tea Time นั่นเองไปเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า ซึ่งโซนนี้น่าก็จะเป็นโซนต้อนรับนั่นเอง Welcome to Winwood Winewood Cafe นั่นเองเนาะ ห้องตรงกลางในโซน ตรงกลางนี่ก็จะเป็น บุฟเฟ่เนาะ เป็นแบบร้านบุฟเฟ่เนาะ จะมีเคาน์เตอร์น้ำใดๆ น่ารักกริบไปเนาะ งั้นเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาลองทัวร์ map กันก่อนอันดับแรกเลยเนาะ ลองทัวร์กันก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไป หาอะไรรับประทานเนาะ อ๋อ อันนี้คือเหมือนเป็นห้อง dining room เนาะ เหมือนแบบว่า ห้องส่วนตัวส่วนตัวส่วนตัวนิดนึงเนาะ น่ารักดีนะทุกคน แล้วก็อันนี้จะเป็นโซนแบบว่า กริบน่ารัก อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นโซนห้องน้ำนะคะ โซนห้องน้ำ ใครแบบว่าปวดท้องอะไรอย่างงี้เข้ากันได้เนาะ ทางมุมด้านนี้ก็จะเป็นเหมือนโซน outdoor เนาะ ด้านนอก มีโต๊ะมากมายเลยเนาะ แล้วก็มาทางด้านนี้ก็จะเป็นโซนของการแบบว่า มันจะเป็นด้านในเนาะ กินแบบกินด้านในอะไรอย่างนี้ ห้องกระจกอะไรอย่างนี้น่ารัก เอ๊ะ เอา เอ๊ะ อ๋อ มาทางด้านนี้ก็จะเป็นแนวแบบว่าริมแบบว่าริมน้ำนิดนึงเนาะอะไรอย่างนี้ แล้วก็แบบ ชมธรรมชาติภูเขาป่าไม้อะไรอย่างนี้เนาะ ธรรมชาตินิดนึง ไปต่อไปเราไปทางด้านนี้เนาะ ตรงกลางแบบว่าให้ฟีลแบบว่า กลาง อ๋อ ต้องมี1,000คะแนนเนาะ 1,000 point นั่นเอง ก็คือแบบว่าเหมือนฟีลแบบริมน้ำกลางน้ำเนาะ กินอยู่กลางน้ำ ท่ามกลางป่าภูเขาอะไรอย่างงี้ น่ารักดีนะ มาทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นทางโซนของ ริมน้ำเหมือนกันเช่นเดิมเนาะ แต่ว่าจะโต๊ะยาวขึ้นนั่นเอง เหมือนมาหลายคนอะไรอย่างนี้นะ มาทางด้านนี้ต่อครับ ก็จะเป็นทางเหมือนนั่งกินกัน2คนเนาะ ชิลๆ ริมน้ำเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นเหมือนสวนเนาะ ก็จะเป็นสไตล์แบบสวน อันนี้เนี่ยจะทำอะไรสักอย่าง สวนอะไรอย่างนี้เนาะ ไป งั้นเราลองขึ้นไปดูชั้นบนกันเลยดีกว่าเนาะ ทางชั้นบน นี่บันได วิร้านน่ารักมากเลยนี่ลองมองแบบจากในมุมสูงนี่แล้วก็จะเห็นข้างล่าง น่ารักนะร้านสไตล์แบบตกแต่งแบบน่ารักน่ารักวินเทจวินเทจ modern นิดนึงเนาะนี่ก็จะเป็นโซนแบบน่ารักถ่ายรูป feel แบบว่าผู้หญิงมาถ่ายรูปอะไรอย่างงี้มุมดอกไม้น่ารักหวานแหววกรุบกรุบ โอเคก็จะเป็นเหมือนริมระเบียงเนาะ นี่จะเป็นอีกโซนนึงค่ะก็จะเป็นโซนเหมือนแบบว่า ริมระเบียงเช่นเดิมแต่ว่าอาจจะแบบเรานั่งไปก็แบบมีซุ้มนิดนึงอะไรอย่างงี้กำลังแบบน่ารักเนาะ นี่ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งเป็นมุมแบบ เป็นห้องกระจก ริมระเบียงทางด้านนอกชั้น2นั่นเอง นั่งได้หลายคนเลยทุกคน ต่อไปนะคะก็จะเป็นทางด้านนี้นี่ก็จะมีมุมนึงเหมือนกัน ก็จะเป็นมุมแบบคนละโซนไปเลยเนาะนี่ก็จะเห็น ภายในร้านเนาะ เราคิดว่าร้านค่อนข้างแบบตกแต่งแบบน่ารักเลยแบบเป็นแบบว่าวินเทจดอกไม้ดอกไม้นิดนึงเนาะซึ่งค่อนข้างที่จะแบบสวยสวยน่ารักเลยแหละ งั้นเราไป เรามีชั้น3ด้วยเหรอ อ๋อนี่เหมือนต้องจอยกรุ๊ปเนาะถึงจะขึ้นชั้น3ได้ งั้น เหมือนบันไดทางด้านนั้นจะไปอีกทางหนึ่งหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองไปดูไหม เดี๋ยวเราลงไปแล้วลองขึ้นบันไดอีกทางหนึ่งกันดีกว่า เหมือนมันจะขึ้นในอีกทางหนึ่งของด้านนอกเนาะนั่นไงทุกคนไป เราลองไปดูกันดีกว่า ทางนี้ก็มีที่นั่งเหมือนกันนะที่นั่งแบบเล็กๆอะไรเงี้ยทางนี้ก็แบบมุม private นิดนึงเนาะ ออกยังไงอ่ะ ถ้าออกไม่เจอก็จะออกทางด้านนี้นะ ออกทางด้านนี้โอเค ไปเราลองไปดูทางด้านนี้ดีกว่า ขึ้นได้หรือเปล่า อ๋อขึ้นได้ไปเลยค่ะ นี่อู้ ยาวมากบันได นี่ทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนริมระเบียงด้านนอกเนาะมีร่มมีแบบ feel outdoor นิดนึงบรรยากาศดีมากทุกคนตรงนี้ โอเค ไป งั้นเราไป หาอะไรรับประทานกันดีกว่าเนาะเฮ้ย โอเคปะเราไปหาอะไรรับประทานกันดีกว่า ซึ่งเกมนี้นะเป็นระบบสุ่มกาชาในการสุ่มแพคเกจจิ้งนั่นเองเขาเรียกว่าจานเนาะอย่างไรเรามีจานใช่ไหมทุกคนเรากด มันจะมีแบบให้เลือกซึ่งไอแบบพวกนี้เราสามารถ ได้จากการสุ่มนี่ตามนี้เลยซึ่งเราจะได้เงินจากการกินทานเค้กเนาะ ซึ่งเราก็จะมีแบบ rate การสุ่มมันเลือกต่างๆเนาะซึ่งรางไม้เนี่ยจะใช้30เหรียญอะไรประมาณนี้แล้วก็ มันก็จะตามราคาไปเนาะอะไรอย่างเงี้ย rate การ ของไม่ธรรมดาตำนานหายากนี่ก็จะต่างอย่างนี้เลยเนาะทางด้านล่างเนาะเราลองสุ่มสักอันไหม เรายังมีเงินอยู่30งั้นเราลองสุ่มลักไม้ธรรมดาก่อนละกันเนาะ เราลองสุ่มกันหน่อยอุ้ยเราได้ถ้วยชานั่นเองเป็น ถ้วยชาแบบว่าธรรมดานั่นเองสีเขียวโอเคปะ งั้นเราเริ่ม จากการเอาเค้กกันก่อนเลย เราอยากกินเค้ก เราเลือกเลยหยิบจานเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะคะเอาจานไหมเอาจานไหนก่อนอันดับแรกเลยนี่ โอเค เอาอยากกินอะไรกันเอาเป็นเค้กเราอยากกินเนี่ยเลมอนเค้กเลมอนไหม ผลไม้รวมไหม เอาเค้กเลมอนแล้วกันทุกคนเค้กเลมอนโอเค แล้วก็นี่ทีนี้ก็จะมีแบบว่าพวกสโคน ม้วนอบเชยแล้วก็แบบนี่ครีมบัฟนั่นเองคล้ายๆชูครีมนั่นเองค่ะ นี่แล้วก็มีทาร์ตด้วยทาร์ตซึ่งเรามีหลายหน้าให้เลือกได้เลยเนาะเราเอาสตรอเบอรี่แล้วกัน ทางนี้ก็จะมีทางด้านของคัพเค้กต่างๆมีคัพเค้กเอาคัพเค้กสตรอเบอรี่แล้วกันเนาะ นี่แล้วมันก็จะมีหลายอย่างเลยมีพายมีอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นมุมของพวก VIP เนาะก็จะมีอาหารที่แตกต่างกันไปก็จะมีพวกเค้กลาเวนเดอร์อะไรอย่างงี้เนาะเค้กคัพเค้กทองคำอะไรอย่างงี้เนาะซึ่งมันก็จะเป็นแบบของโซน VIP เนาะที่มันจะมีขนมแตกต่างกันไป เรามาเริ่มจากน้ำกันตรงนี้มุมนี้ก่อนเลยกัน เราเลือกแก้วอะไรดีเอาแก้วธรรมดาแล้วกันนะเป็นทรงกลมกระบอกเราเอาเป็นชาเขียวไหมหรือว่าชากุหลาบ เราอยากกินเอางั้นเอาชาเขียวแล้วกัน เดี๋ยวเราไปหาโต๊ะกันก่อนเนาะซึ่งสล็อตเราสามารถใส่ได้แค่2อย่างเนาะเพราะว่าเราติดส้อมด้วยอันหนึ่ง เราไปหามุมของเราสักหน่อยดีกว่า เอามุมนี้แล้วกันนะทุกคนมุมแบบว่าริมทะเลเอ้ย ริมน้ำติดภูเขาติดป่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเค แล้วเราก็กด E กดนั่งเราก็ตั้งของได้เลยนี่ โอเคงั้นเดี๋ยวเราลองไปเอาสักอีกสัก2อย่างเป็นแบบชาร้อนๆเนาะแล้วก็เค้กอีกสักชุดหนึ่ง งั้นเราใช้เป็นอันนี้แล้วกันนะ เป็นเหมือน shelter นี่ เราเอาอย่างแรกเลยเอาเป็นอะไรดี ก็มีบราวนี่ด้วยทุกคนนี่บราวนี่ เราเอาบราวนี่ก่อนแล้วก็ มัฟฟินทุกคนมัฟฟินเราเป็นรสช็อกโกแลตเนาะ นี่ใส่หรือยังเอาไม่กดไม่ติดหรอ นี่นะบราวนี่เป็นอันนี้เนาะแล้วก็ มัฟฟินเป็นมัฟฟินช็อกโกแลตโอเค นี่มีมาการอนมีมาการอนด้วยเนาะมาการองเนาะเราเอามาการองมีรสมะนาวทุกคนเอารสมะนาวไหม โอเค เราเอาตัวนี่มีครัวซองด้วยเนาะ เราเอาครัวซองไปด้วยอันหนึ่งเนาะ แล้วก็ นี่เรามีเค้กโรลทุกคนเราเอาเค้กโรลไปด้วย เอาเป็นรส ช็อกโกแลตแล้วกัน ค่อนข้างชอบในระดับหนึ่งอะไรอย่างนี้ คัพเค้กเอาเป็นคัพเค้กวานิลาไปอันหนึ่งเนาะ ส่วนด้านบนเหลืออีก2ชิ้นเนาะเราใส่อีก2ชิ้น เอาเป็นพายไหมพายบลูเบอรี่แล้วกันนะ แล้วก็ อันนี้อะไรเอ่ยมินิไส้กรอกโรเราเอาไปเอาอันนึงเนาะแล้วก็ไปสั่งน้ำนี่เครื่องดื่มร้อนนั่นเองปะ เราเป็น ชาคาโมไมล์แล้วกันเนาะนี่อันนี้เราสุ่มได้เป็นของตำนานเนาะ เอาเลยนี่ก็จะเป็นแก้วชาน่ารักจุบจิบเนาะไปเรากลับไปที่โต๊ะกันดีกว่า โอเค เราก็ต้องวางของแล้วก็ วางแก้วน้ำกันได้เลย โอเค เราก็ต้องถือส้อมในการรับประทานนี่ทุกคนวิวดีสุดๆแล้วเราก็หยิบเค้กมากินได้เลยทุกคน นี่บรรยากาศ เกมบรรยากาศสุดๆวิวดีมากทุกคนแบบว่า มันสุดยอดมาก รับรู้ได้ถึงความแบบธรรมชาติสุดๆอะไรอย่างงี้เราจิบน้ำ จิบน้ำสักหน่อยโอเค แล้วก็ ทานเค้กโรลนิดหน่อย นี่นะคะทุกคนเวลาเรากินมันก็จะเพิ่มแต้มข้างบนไปด้วยเรื่อยๆเนาะอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีเพิ่มเงินทีละ1บาท1บาทเนาะต่อกี่ชิ้นไม่รู้ <laughs> เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะต่อ1ชิ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต้มก็จะเพิ่มทีละ1บาท1บาทเนาะ น่าจะประมาณ3-4ชิ้นเนาะเพิ่มทีละ1บาทนั่นเอง ดีเหมือนกันนะ เกมน่ารักเกมค่อนข้างน่ารักเลยทีเดียวค่ะทุกคน รู้สึกว่ามันแบบว่าเป็นเกมชิลๆเนาะ นั่งแบบว่า ทานขนม ทำกับธรรมชาติเนาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนเนาะมันค่อนข้าง ดีมากเลยทุกคนมันแบบว่า มันได้แบบธรรมชาตินั่งจีบอะไรอย่างนี้เนาะ ค่อนข้างทำได้ดีมากเลยสำหรับแบบนี้เรารู้สึกว่าชอบนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็น่าขอตัวลากันไปก่อนเนาะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะ บ๊ายบาย
จบกันไปแล้วนะครับ ใครชอบกดไลค์แล้วก็อย่าลืมไปคอมเมนต์ใต้คลิปกันด้วยล่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ